มาภาคไทยครับบัดนี้พี่น้อง
ซุมนี้ต้องซับเด้อ
พี่น้อง ขั้นตอนในการทำปลานะครับผมในการทำปลานิลที่ไม่ให้มีกลิ่นคาวนะครับผม อันดับแรกเราทำการ
มันก็บ่ได้เปิดที่ว่า มันต้องซับปลาก่อนนะ
จึ๊ หัว จึ๊กหาง แล้วก็ไล่สิ่งสีแดงออกจากตัวปลาให้ออกให้หมดนะครับผม เพราะว่า ไอ้สีแดงๆในตัวปลาเนี่ยทำให้ ปลามันคาวครับ
โอ้พูดไทยด้วย
คลิปนี้เว่าไทยนะครับผม เพราะว่าไอ้สิ่งสำคัญนี้ที่ทำให้ปลาคาวนี่ หลักการเดียวกันครับการทำปลาของประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะว่า
เราลืมเปิดเด้ เราลืมเปิดเลยให้เราซับให้ก่อน
ประเทศญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอิคืออิคืออิเคจิมิ
เปิดที่นี้ก่อนก็ได้
อาอา
ควรเลยก่อน
เอา มือกล่องหัวอิคืออิคือบอกอะไรกับหัวอิคืออิคือ
อีหยังอีคืออีคือ
ในการเฮ็ดปลา ในการทำปลานี่เราต้องอิคืออิเคจิมิ
เอาเลยปักอยู่ใส่ละ
อิเคจิมินี่คือการทำให้ปลาแบบ
เลยอยู่ข้างเลย
อีหยังก็เจ้อีคืออีคือ
ปลา
ฮะ มีแต่เสื่องมันแหละเว้ย นี่คือมีแต่เสื่องแหละ
เขาเฮ็ดหลักการทำให้ปลาแบบตุยแบบไม่รู้สึกตัวนี่คือเราทำการแทงคอ ตัดหาง เพราะว่าเส้นเลือดหลักอยู่ตรง บนกระดูกเชิงกรานของก้างนะครับ
จะรู้ว่าคนตัดไปเนี่ย
แล้วก็ปล่อยให้ดิ้นไปเลย
ตัดเลย
พูดเลยกับว่าทรมานกับสร้างครับแต่ว่าในการเฮ็ด
มันก็ไปตัดมาให้ตัดเลย
อาหารญี่ปุ่นเขาเฮ็ดแบบนี้
แรกก็ย่อมเห็นอีก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเขาจะไปห้อยกับตะขอเหล็กไว้
มันมันสิแล่นออกคนนี้มันสิ มันบ่แล่นหนีเลยตรงเลยตรง
ไล่เลือดออกให้หมด
น่ะมันแล่น น่ะถูกเห็นบ่มันแล่นออกหมด
ในการขั้นตอนที่ว่า
แล่นเลย
เฮ็ดจังไดมันคือบ่คาว
กิน
อันนี้ครับสำคัญที่สุดเลยกระดาษทิชชู่
กินเลยบ้านี่
ถ้าเป็นกระดาษทิชชู่ม้วนใหญ่
แล้วมันแล่นออกเลย
แห้งดีครับมันจะซับน้ำออกจากปลาแบบดีเลย นี่ครับนี่น้ำเขียงนี่เสียลงให้เบิดห้ามมีน้ำ
แล่นไปนี่แล้วก็เลี้ยวเลย
ห้ามมีน้ำครับ ห้ามมีน้ำเด็ดขาดเลยเพราะว่า น้ำนี่เป็นตัว สิ่งสำคัญเลยทำให้เนื้อปลามีกลิ่นคาว
มันนั่ง มานี่ มันแล่นไปนี่แล้วก็เลี้ยวมันแล่นออก
มา วันนี้เขาสิทำการ
อันนี้แล่นกินเลยบ้านี่
เอาเนื้อปลาออกจาก
เออมึงงานหาอยู่หันละ
ตัวปลาครับผม
งานสุ่มอยู่หันเลย
อันนี้สิเบิดไรเนี่ยกระดาษชำระนี่กระดาษชำระ
เงี้ยตะเวนขาว
กระดาษชำระเอา บาดลงครับ
มาบัดมาทางนี้คือเก่าอันนี้มันแล่นกลับมือทางกลับ
มีด เจอ้อย มีดเจอ้อยให้เกาพี่น้อง
เออบาดมือ
ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง
มือข่อยเด้อมือข่อยเด้อ
จะบาดมือเลยมึง
มือข่อยเด้อมือข่อยเด้อ
โอ้โหขาวขาวๆครับบอกได้ว่า ซาซิมิปลานิล ไผบ่เคยกินก็ต้องมาลองเบิ่งครับว่าคาวบ่ บอกเลยว่าบ่คาว เพราะว่าเป็นหยังคือบ่คาว เพราะว่ามันบ่มีเลือดครับ เนี่ยๆ ใส่นิ้วโป้ง
นี่
มันบ่มีเลือด เนื้อตัวนี้เนื้อพุงมัน มันสิเอา เนื้อตัวนี้เป็นเนื้อส่วนท้อง มันสิเอาหนังออกยากแน่ เพราะว่ามันบาง นี่ครับ สิ่งที่เฮาสิเฮ็ดซาซิมินี่ มันสิแซ่บอยู่หม่องนี้ครับ ซาซิมิ เพราะว่าหยัง เนื้อตัวนี้เป็นเนื้อส่วนบน แขนๆ อันตันครับผม บัดนี้เฮาสิมาทำการเฮ็ดเนื้อซาซิมิส่วนบนครับพี่น้องครับ คนใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อ แต่ว่าคิดว่าคนบ้านเฮาบ่เคยกิน เพราะว่าในการขั้นตอนตัวนี้บ่ค่อยมีไผฮู้ครับผม ว่ามันกินได้ อ้าว เอาวางลง อันนี้เฮาก็ใส่กระดาษในการซับครับ กระดาษ
ผักอยู่บนที่แจกไง
ม้วน ม้วนซับน้ำ อันเดียวกันล่ะครับ ก็พอเห็นปลาทูน่าครับ ปลาทูน่ากับปลาแซลมอน
ยังไง
นี่ครับ
สมบัติที่ไหน
บอก
เอาออกให้เบิด นี่
เอาออก น้ำมัน ถุงนั่น
บัดนี้ ของแซ่บมันอยู่นี่ครับพี่น้องครับผม โอ้ย มึงก็ขี่รถแห้งพอโลดเนาะ เออ เอา นี่ของแซ่บอยู่นี่ครับพี่น้อง
หนัง
มีดอก
หนังมัน หนังมันให้มันอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าข้างบนเอาหนังมัน
อยู่ไว้ตรงนั้น
นี่ครับ บอกเลยว่าสุดยอด
กินได้ กินแต่อย่างได้เดียว เจนอย่างมากถึงไม่บอก
นี่ เด้งๆ ครับ เด้งๆ กรอบๆเด้งอีหลี
ปลาสลิด
เด้งอีหลี นี่ เด้งจริง เด้งๆ กรอบๆ นี่
ซอยในเธอสิกินนี่
เออ เอา ซิมมา มาซิม มาซิมเบิ่งก่อน
อยู่ของ
มาซิมเบิ่งก่อนนี่ บอกเลยว่าที่เด็ดนี่ เอานี่ นี่สดๆ เลยนี่ นี่สดๆ ครับ บอกเลย
ของเราดีเว้ย
ยังเห็นแซลมอนบ่เนี่ย
แม่น
เด้ง
มันบ่ขาวเลยเด่นเนาะ
ๆ นี่เด้งๆ ครับ บอกเลยว่า
พัฒนาขายมีดนี่ไง
เอ้า
มีด มีดเจ๊อ้อย หวานประหลานซ้ายครับผม โอ้ย มีดทีวี 40 บาท มีดญี่ปุ่นซื้อมาเยอะแล้ว ใส่บ่ได้ มันเสีย ซื้อมาแล้วมันเสีย จ้าแม่งบ่เคยรักเมียกู ขนาดที่สูบมันสองแพ็ค บอกเลยครับ สุดยอด
ว่าไงปลานิลเขาสิขึ้นแล้วค่ะ
เออ ย้อนคลิปยาวนี่ล่ะ ปลานิลสิขึ้นราคาพี่น้องเอ้ย
ปลานิลโลละ 100 เด้อ
โอ้ย
อาจจะแพงกว่าหั่น เคยกินปลาสละบ่
กินไปกินมามันก็มันคืออันมันปลา
ปลาทะเลไทย
เห็นพอเห็น
ปลาทะเลไทยเนื้อสดๆเนื้อใสๆแบบนี้แหละครับ บอกเลยว่า เอาเสรุดเสรุด
อีก
นี่ใส่หลายดี
บ่ใส่หลายบ่ใส่หลายบ่ออกดัง เอา บอกเลยว่า
บ่เข้าเว้ย
เอาบ่ได้บอกเรียน
เนี่ยอะไรอยู่
เอาไอ้พวกนวัดมามื้อนั้นเบิดแปดตัว
ปลาบ่เข้าดอก
เอาซิมเบิ่ง แซ่บ
กูกินแล้ว อันกินบ่ไว้ตอนหนึ่ง
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
โอ้ย แซ่บอยู่ แซ่บอยู่พี่น้อง ดีของเพิ่นอยู่
เพราะว่าเขาเอาเลือดมันออก
แจ๋วแจ๋ว
แขน
เอาล่ะ เอาล่ะกัน